ครับ สวัสดีครับ สวัสดีช่วงเย็นๆ นะครับ วันที่ 25 กันยายนนะครับ 2567 ครับ โอ้ย พี่น้อง กลับจากงานเกษียณคุณครูครับ มีสินค้าเข้าใหม่นะครับ หนึ่งคันครับ ของแรงๆ ครับ ของแรงๆ <laughs> ไฟยังติดนะครับเด้อ นะครับ ไฟยังติดครับ ยังบ่ล้างนะครับพี่น้อง เบิ่งสังเกตครับ <laughs> ยังไม่ล้างนะครับ รุ่นนะครับ 30 ครับ 30 ยังแจ๋วนะครับ ฟังเสียงครับ 30 ยังแจ๋วครับ NC 131 นะครับ CD นะครับ ตัวนู้น FCD เด้อพี่น้องเด้อนะครับ รุ่น 30 ปีครับ มา โอ้ย รุ่นท้ายๆ แล้วครับ มันดังอย่างนี้เด้อพี่น้อง แตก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 อย่างนี้เด้อ ฟังเสียงครับ แตกแตกแตกอยู่ทางหลังสิเด้อ นะครับ FCD ตัวนูนครับพี่น้องครับ <laughs> นะครับ เดิมๆ แห้งๆ นะครับ โอ้ คันล้างออกสิจ้ำมาเลยครับนี่ ทดลองขับเบิ่งแล้วครับ บางยานี่ครับ ทดลองขับเรียบร้อยนะครับ เกียร์เด้งว่ามันสิแล่นออกจากมือครับ RT 110 ครับ 11 แรงนะพี่น้องนะครับ 11 แรงครับ 11 แรงครับ เอาสั้นๆ ครับ เอาไว้โชว์ๆ ก่อนนะครับ ยังบ่เปิดราคานะครับ ขอชื่นชมก่อนนะครับ <laughs> ขอชื่นชมเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อน ซื้อวันนี้แถมอีกหนึ่งคันครับ <laughs> เอา อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนครับ โอ้ย เสียงครับ ฟังเสียงครับ มันเดิกพี่น้อง <laughs> อย่ารบกวนข้างบ้านนะครับ เอาเสียงเบาๆ ดีกว่าครับ ขอเสียงเบาๆ นะครับ เร่งสักแป๊บ โอเคนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้รีวิวต่อนะครับ โนนไทยรถไถมือสอง สวัสดีครับ โอ้ ไฟตายังออกเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ได้เปลี่ยนไฟเลยนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับ โอ้ เดิมๆ แบบนี้เริ่มหายากแล้วเด้อพี่น้อง เดิมๆ แบบนี้เริ่มหายากแล้วครับ เนี่ย อาจจะได้เปลี่ยนตัวเดียวนี่แหละครับ สังเกตเบิ่ง <laughs> สายนี่มันติดครับ สายคันเร่งมันมีสนิม ผมก็เลยเอาเสือกครับมาทดลองครับ แต่ว่าขับเบิ่งแล้วครับ กระตุกมือดีครับ กระตุกดีมากครับ หวังว่าฝนไม่ตกครับวันนี้ครับ